คิดว่าฆ่าฉันแล้ว ชิงชิงเขาจะยอมรับ สามีที่เป็นฆาตกรงั้นเหรอ แต่น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจ
ฉันฆ่านาย เธอไม่รู้ว่าฉันเป็นคนทำหรอก
เอ๊ะ คนนี้เหมาะกับรายการเด็กของเรานะ
เอาละเอาคนนี้ ไม่เอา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 
หืม
รับเขาเถอะนานๆเขาจะทำพลาดทีนะมีนักแสดงที่คล้ายกับเขาเยอะอะ แต่คนนี้หายากใช่ไหมล่ะรับเขาไว้เถอะ
จริงด้วยค่าตัวต่างกันไม่มากหรอก
ปัญหาไม่ใช่เรื่องงบแต่นักแสดงมีมากไปไม่ได้
ปีนี้บริษัทถ่ายละครตั้งเยอะอะรับเพิ่มสักคนคงได้ใช้งานแน่
จริงด้วย
อืม
ขอร้องแล้วนะเขาฝีมือดีจริงๆรับเขาไว้เถอะ
พิจารณาหน่อยเถอะ
พี่เทียน คุณอยู่กับพวกเรามาหนึ่งปีแล้ว รู้จักพวกเราดีที่สุด ทำไมครูถึงตัดสินใจไม่ได้ต้องให้โปรดิวเซอร์ที่ไม่รู้จักเรามาดูวิดีโอแค่สองนาทีเพื่อตัดสินชะตากรรมเราด้วย พี่เทียน แบบนี้สมเหตุผลแล้วเหรอ
นายเคยเล่นเป็นตัวแสดงแทนฉากเอี้ยก้วยนายคงจะเข้าใจบทบาทนี้เป็นอย่างดี
อ๋อที่แท้ก็ให้ผมทำหน้าที่เดิมนี่เอง
ไม่ใช่เป็นเอี้ยก้วยต่างหาก
เป็นเอี้ยกล้วยผมนี่นะ
เออ เพราะอาหลงแสดงเป็นเอี้ยก้วยได้โดดเด่นกระแสของเขาดีมากดังนั้นการเลือกบทจะเปลี่ยนจากละครเวทีไปอาหลงต้องสลับบทกับอาโจ